หอม อร่อย กลมกล่อม กับ Happy Train Coffee กาแฟเพื่อสุขภาพผสมคอลลาเจน ใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียม นำเข้าจากประเทศบราซิล ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกกาแฟที่มีคุณภาพอันดับหนึ่งของโลก คอกาแฟไม่ควรพลาด กลิ่นหอมที่เป็น character และรสชาติที่เข้มข้น อร่อย กลมกล่อม แต่ยังคงใส่ใจในสุขภาพ ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ไขมันทรานส์และคอเลสเตอรอล และสารสกัดที่ช่วยดูแลสุขภาพแบบองค์รวมถึง สามสิบสอง ชนิด Happy Train Coffee มีการผลิตที่ได้มาตรฐานจากโรงงานระดับสากล ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีนวัตกรรม Cell Enhance เทคโนโลยีล่าสุดที่ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลก จากเมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่พัฒนาจากสารสกัดส้ม สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของสารสกัด ด้วยระบบนำส่งสารสำคัญ และยังช่วยเพิ่มการดูดซึมได้ดีกว่า สามถึงห้า เท่า ทำให้สารสำคัญนั้นออกฤทธิ์และเห็นผลได้ดียิ่งขึ้น
ถ้าคุณเป็นคน
ที่ชอบดื่มกาแฟ
และอยากดูแลสุขภาพ
ต้องเลือก Happy Trend กาแฟเพื่อสุขภาพ